สวัสดีครับหมอปิยพงศ์นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องถุงน้ำในอัณฑะนะครับ แล้วก็มะเร็งอัณฑะนะครับ ก็ถุงน้ำในอัณฑะเนี่ยฮะก็ ปกติเนี่ยอัณฑะเราเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มอยู่สองชั้นนะฮะแล้วก็จะมีการหลั่งของเหลวออกมาเพื่อช่วยในการหล่อลื่นนะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าไอ เยื่อหุ้มนั้นเนี่ยมันไม่สามารถระบายน้ำทิ้งออกไปได้นะครับ ส่งผลให้น้ำเนี่ยมันไปไหนไม่ได้พอไปไหนไม่ได้มันจะเกิดกลายเป็นถุงน้ำขนาดใหญ่ พอเป็นถุงน้ำขนาดใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีคำได้ก้อนขนาดใหญ่ที่อัณฑะนะ ลักษณะเนี้ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า hydrocele นะครับผมก็ในกรณีที่คนไข้เนี่ยพบว่ามันมีก้อนหรือว่ามันมีถุงมาเนี่ยเราก็จะมาทำการตรวจด้วยการคลำนะใช้ไฟฉายส่องแล้วก็ ใช้วิธีการอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูว่าในก้อนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อร้ายหรืออะไรนะครับพอพบว่าไม่ได้มีเนื้อร้ายแล้วเนี่ยเราก็จะทำการผ่าตัดต่อไปนะครับโดยวิธีการผ่าตัดนะครับเราก็จะใช้วิธีการเปิด แผลขนาดเล็กนะครับที่บริเวณถุงอัณฑะแล้วพอเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะดึงถุงนั้นออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็เราก็จะทำการเปิดถุงระบายน้ำออกนะครับแล้วพอเราระบายน้ำออกเสร็จเนี่ยเราก็จะตัดเนื้อเยื่อที่เกินของถุงเนี่ยทิ้งออกไปเพื่อที่จะไม่ให้มันกลับมาเป็นใหม่แล้วทีนี้เนี่ยเราจะพลิกกลับด้านถุงที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อที่จะเย็บ ไม่ให้เวลามันหลั่งน้ำหล่อลื่นออกมาเนี่ยมันก็จะไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นถุงน้ำใหม่ได้อีกนะครับเพราะว่ามันถูกพลิกกลับด้านในออกมาด้านนอกไปเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะส่งเนื้อเยื่อถุงนั้นไปให้คุณหมอพยาธิวิทยาได้อ่านต่อไปว่าไอ้ผล ชิ้นเนื้ออันนี้เป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับในกรณีต่อไปนะครับคนไข้ก็ เราก็จะพูดถึงเรื่องมะเร็งอัณฑะนะครับในมะเร็งอัณฑะเนี่ย คนไข้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วย อายุเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากก็คือวัยรุ่นเนี่ยจะพบได้บ่อยแล้วก็มาด้วยคำก้อนได้ที่อัณฑะหรือว่าอัณฑะเนี่ยมันผิดปกติไป พวกนี้เนี่ยพอเรา รู้สึกผิดปกติที่อัณฑะเนี่ยเราอาบน้ำเนี่ยเราคำอัณฑะทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราก็ต้องรีบมาตรวจเลยนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งอัณฑะได้นะครับโดยที่วิธีการตรวจเนี่ยเราก็จะตรวจด้วยการคลำของคุณหมอแล้วก็พอคลำเสร็จเราได้สิ่งผิดปกติเนี่ยเราจะทำการอัลตราซาวด์ต่อเพื่อที่จะดูว่า content ข้างในของอัณฑะเนี่ย มันมีก้อนที่ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับโดยถ้าเราสงสัยว่ามันมีก้อนที่ผิดปกติไปเราจะทำการเจาะเลือดเอนไซม์ที่บ่งบอกถึงตัวมะเร็งอัณฑะนี้ได้นะครับมันจะเป็นมะเร็งเอนไซม์ ที่สามารถเจาะได้ในเลือดนะครับพอค้นพบว่า มีทั้งหมดมีทุกอย่างผิดปกติปุ๊บเราก็จะต้องรีบนำ อัณฑะที่เราสงสัยเนี่ยออกนะครับ วิธีคือเพื่อที่เราป้องกันที่จะไม่ให้การผ่าตัดเนี่ยทำให้ระยะของมะเร็งเนี่ยมันเปลี่ยน เราจะต้องเปิดแผลที่บริเวณ ขาหนีบข้างๆบริเวณหัวหน่าวนะครับข้างๆหัวหน่าวนิดนึงคล้ายๆกับทำการผ่าตัดไส้เลื่อนโดยการเปิดแผลเราจะเปิดแผลขนาดประมาณสามเซนแล้วเราจะทำการลากเอาถุงอัณฑะพร้อมกับ เส้นเลือดและเส้นประสาทและ เส้นเลือดดำที่เข้าไปเลี้ยงไอตัวอัณฑะเนี่ยลากออกมาทั้งยวงเลยเพื่อที่จะให้ ได้เนื้อออกมาเยอะที่สุดและ ป้องกันมะเร็งแพร่เชื้อออกไปนะครับแล้วเราก็จะได้ถุงน้ำ ถุงอัณฑะพร้อม กับลูกอัณฑะแล้วก็เส้นเลือดเส้น spermatic cord เนี่ยออกมาทั้งยวงแล้วเราก็ส่งอันเนี้ยให้กับคุณหมอพยาธิวิทยาได้ไปวินิจฉัยต่อว่ามันเป็นเนื้อชนิดไหนและจะต้อง ออยู่ในระยะไหนและจะรักษายังไงต่อไปนะครับผมโดยวิธีก็คือคนไข้เนี่ย ถ้าอาบน้ำหรือ คลำไข่แล้วมันได้อะไรผิดปกติไปเนี่ยต้องรีบมาตรวจเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาว่า เราจะ ได้รับการรักษาที่ช้าเกินไปแล้วมันจะเปลี่ยนระยะไปนะครับโอเคครับผมในวันนี้ขอบคุณมากครับหมอปิยพงศ์ครับสวัสดีครับ